มาวันนี้อยู่ชะอำใต้เออหมึกริมอ่าว
อ๋อร้านหมึกริมอ่าว
หมึกริมอ่าวนี่ปลาอะไรนะ
กระมงแก้มบาง
เขามีทุกอย่าง
เออกระมงแก้มบางซาชิมิ นี่ตัวเนี้ยถ้า ถ้าซื้อร้านอื่นกินนะเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีถึงเป็นพันร้านนี้สามพันห้า เราเล่นเราเล่นเราเล่น
<laughs> ล้อเล่น
ร้านนี้หลักร้อยร้านนี้หลักร้อยหลักร้อย
ราคาราคาย่อมเยา
เออราคาย่อมเยานี่ร้านนี้ เปิดไวปิดไวนะ
อ่า
เปิดห้าโมงเย็นปิดห้าโมงสิบนาที
ทำไมมันมันหมดไว
ใช่ ต่อเลย
<laughs> เปล่าวันนี้ขายตัวเดียว
อุ้ย
อ๋อนี่แล้ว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 
ทุกคนชามใต้นะ
ชามใต้นะ
เออร้าน
ตรงตรงตรงข้ามเซเว่นนี่เลยนะ
ล็อกเก้าสิบสี่
เซเว่นเลย
ล็อกเก้าสิบสี่
เปิด
ล็อกล็อกเก้าสิบสี่ครับผม
เปิดทุกวันไม่มีปิด
เปิดทุกวันไม่มีปิด
เปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมงปิดก็เรียกได้
ได้แต่ไม่ค่อยมีของ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น มีทุกวัน
มีหมึกซาซิมิด้วย
เอามีมีมึกซาซิมิด้วย
ตัวละสี่สิบบาทเอง
ตัวละสี่สิบบาทนะครับ
ไปขึ้นที่สะพานอ่ะตัว
แล้วพูดพูดเล่นแต่แต่ราคาหลักสิบก็มีนะ
เราเล่นเราเล่น ใช่ใช่ถ้าบอกว่ามาจากมาจากเพจดัง
ช่องช่องพี่ใหม่
มาจากช่องเนี้ย
ช่องพี่ใหม่ก็ไอรัก
จากตัวละแปดสิบอ่ะ
เออมันร้อยห้าสิบ
จะเป็นตัวละร้อยห้าสิบ
อ่าถ้างั้นอย่าบอกนะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ่ามันมันดูเชฟได้ต่อ
หมึกเป็นๆเลยเพราะว่าเขาเลี้ยงมากับมือ
อันนี้
ก็ใช้มือเลี้ยงทุกตัวแหละ
ใช่
ปลาปลาอะไรนะทำไม
ไอ้เหี้ยเทปกูทำไมมันล็อก
กระพงแก้มบาง
ใช่
ไหน
ตามตามพี่ใหม่ไปดูปลาเก้าเลยอ่ะ
ไหนเนี่ย
แต่แต่ราคาหลักสิบนะร้านเนี้ย
ปลาเก๋าทุกคน
อ๋อนี่นี่ปลาเก้าปลาเก้า
ดู
ปลาเก้าซัดนะนี่เขาเลี้ยงไว้
เออปลาเก๋าซัน
อันนี้อันนี้ปลาเก้าซันอันนี้เขาเลี้ยงมาครับ
เออ หมึกช็อตซาซิมิ
หมึกช็อตหมึกซาซิมิ
เอออยู่ตรงข้ามกับเซเว่น
ตรงข้ามกับเซเว่นชะอำใต้ล็อกเก้าสิบสี่นะครับผม
ใช่ เนื้อปลาสดมากแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างงี้มามานี่
มาครับผมเรียวเรียวเรียวเลยครับ
แต่ว่า แต่ว่าปลาเขาตัวใหญ่มากนะถ้าตัว
แต่แต่
นี่กะ
ของจริงของจริงตัวใหญ่มากนะ
กะ กะขนาดกับสายตาตัวนี้ต้องมีสิบเจ็ดโล
โอ้ย
ล้อเล่นหรอ
ขับเข้ามาหรือเปล่า <laughs> เออ
โอเคทุกคนฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ ร้านป่าใหม่
ร้านป้าไม้นะครับล็อก
ใช่
อะไรชะอำใต้
เออ
ล็อกเก้าสิบสี่ตรงข้ามเซเว่นครับ
ร้านพี่ชายพี่รักเขา
อ่าร้านพี่ชายไม่รักนะครับผม
ทุกคนใครมาชะอำมาลอง
มาอุดหนุนนะราคาเป็นกันเองครับ
ใช่กันเองมาก
เลือดปลา
ครับผม
เจอเจอเลือดเลือดปลา
อ๋อนี่แล้ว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 
ดู skill เชฟก่อน
อุ้ยรักดูเขาไล่ปลาดิ อุ้ยแล้วปลาเนื้อใสมากอะ
เฮียสุด กูได้เปิดเพลงเสียงดังๆนะ นี่เข้ามาสองคนกูให้ตูนพาไปมืดๆเลย
ปึ๊บ
ไม่ได้ร้องไอ้ตูนโอ้ยโอ้ย ตูน ตูน
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ไปที่มืดๆด้วย
โอ้โหดูดิ ฟิลเหมือนอยู่เนี่ย ญี่ปุ่นเออแต่แบบ ถ้ากินมึงแปลกๆอ่ะ
อย่าแลบลิ้นนะ
<laughs> อะไร โอ้ย
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
อร่อยป่ะกูจะน้ำ
อร่อยมาก
กูจะน้ำจิ้มแม่ง